สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิภาดา นุ้ยน็อต อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้จะมาเสนอหนังสือเกี่ยวกับอาเซียนและวัฒนธรรม เหตุผลทำไมหนูถึงสนใจหนังสือเล่มนี้ เพราะเกี่ยวกับอาเซียนและวัฒนธรรมของอาเซียนที่น่าสนใจค่ะ เรียนรู้และการปกครองศาสนาต่างๆของอาเซียน สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในประเทศอาเซียน ยกตัวอย่างเช่น ประเทศมาเลเซีย ไม่ควรแตะศีรษะคนมาเลย์โดยเฉพาะเด็กถือว่าหยาบคาย ยกตัวอย่างในประเทศอินโดนีเซีย ไม่ควรใช้มือซ้ายยื่นอาหาร เครื่องดื่ม หรือจับมือทักทาย เพราะถือว่าไม่สุภาพ ยกตัวอย่างในประเทศพม่า ไม่ควรดมดอกไม้ไหว้พระ เพราะคนพม่าถือเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ยกตัวอย่างสิ่งที่ควรทำในประเทศกัมพูชา คนกัมพูชาใช้นามสกุลนำหน้าชื่อเสมอ หากต้องการเรียกชื่อคนกัมพูชา ควรเรียกชื่อท้าย ยกตัวอย่างในประเทศอินโดนีเซีย เมื่อจะไอ จาม หาว ควรปิดปาก เพื่อความสุภาพและป้องกันการแพร่เชื้อ ยกตัวอย่างในประเทศลาว คนลาวนิยมการทำบุญตักบาตรผู้ชายยืนใส่บาตรได้ปกติ แต่หากเป็นผู้หญิงควรนั่งคุกเข่าใส่บาตร ยกตัวอย่างในประเทศสิงคโปร์ เมื่อมีการแลกเปลี่ยนของขวัญกับคนอินโดอินเดียและคนมาเลย์ ให้ใช้มือขวาหรือทั้งสองมือในการรับของขวัญนั้น